อ่ะก็ได้ทานข้าวทานข้าว ก็แล้วก็ยัง มอบข้าวสาร เพื่อเป็นการบรรเทาทุกข์ นะและสาธารณประโยชน์ต่างๆผ่านไปยังท่านผู้นำ โดยเฉพาะท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านก็มารับข้าวสาร นะโดยจะเป็นนายกกาชาดผู้นำชุมชนผู้ใหญ่บ้านกำนันนายกหรือหน่วยงานราชการต่างๆนี่ก็ ข้าวสารโยม ที่ร่วมอนุโมทนาบุญห้าสิบบาทห้าสิบบาทห้าสิบบาท นะโยมท่านใดจะอนุโมทนาบุญโยมก็ไปเป็นเจ้าภาพข้าวสารได้ นะครับเขียนชื่อคนเป็นคือตัวเรา แล้วเราจะอุทิศอุทิศอุทิศให้ใครก็โยมก็เขียนไปเขียนไป ท่านใดจะเป็นเจ้าภาพลูกนิมิต ก็แจ้งความประสงค์ได้นะครับมี นะซอง แล้วโยมก็เขียนชื่อเขียนนามสกุล นะครับมีซองโยมก็เขียนชื่อเขียนนามสกุล แล้วก็ระบุเป็นเจ้าภาพลูกนิมิตนะหรือจะเป็นเจ้าภาพแผ่นทอง นะโยมก็รับรูปหลวงพ่อแป๊ะ นะพร้อมยัน ดวงพิชัยสงครามเป็นกรอบใหญ่กรอบใหญ่ นี่มอบให้สำหรับท่านที่เป็นทั้งสองเจ้าภาพ ทั้งลูกนิมิตทั้งแผ่นทอง ส่วนท่านใดจะเป็นเจ้าภาพ จะเป็นเจ้าภาพ นะ ลูกนิมิตอย่างเดียว ก็จะมีพระยาท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีมอบให้พร้อมกรอบ หรือจะเป็นรูปของหลวงพ่อแป๊ะรูปต่างๆนะหรือจะเป็น อ่ารูป พ่อท้าวหิรัมพนสูรอ่ะก็มอบให้ นะครับโยมก็เลือกชอบแบบไหนก็เลือกเอา นะครับก็ถือว่าร่วมอนุโมทนา เป็นเจ้าภาพลูกนิมิตนะเป็นเจ้าภาพแผ่นทองนะครับ หรือท่านใดจะบูชาวัตถุมงคล โดยเฉพาะหลวงพ่อทวด หลวงพ่อทวด นะพิมพ์พระรอดตัวองค์เล็กพิมพ์พระรอด นะท่านใดจะบูชาก็ตรงหลวงพ่อแป๊ะ ก็บูชาได้นะครับองค์ละ สองร้อยบาทเฉพาะไม่ตรงหลวงพ่อนะบูชาได้นะครับองค์ละสองร้อยบาท นะก็บูชาได้นะครับองค์ละสองร้อยบาทรับจากหลวงพ่อแป๊ะรับจากหลวงปู่แป๊ะได้เลย หลวงพ่อทวด รุ่นนี้